ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์อย่างแท้จริง เรานำเสนอเนื้อหารถยนต์เชิงลึก รีวิวตรงประเด็นและข้อมูลจากการใช้งานจริงของรถหลากหลายรุ่นจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Toyota เอฟ เจ Cruiser ปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ที่เต็มไปด้วยความดุดัน แข็งแกร่งและกลับมาพร้อมรูปลักษณ์สุดไอคอนิก ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้สอดคล้องกับยุคสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณดั้งเดิมของรุ่นก่อนหน้าอย่างเต็มเปี่ยม Toyota เอฟ เจ Cruiser ใหม่ยังคงรักษารูปทรงที่ดุดันและทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมแบบเรโทรที่กลมกลืนกับกระจังหน้าอย่างลงตัว เส้นสายภายนอกคมชัดเสริมด้วยคิ้วล้อสีดำด้าน และตัวเลือกสีตัวถังที่ทั้งคลาสสิกและสดใส ทำให้รถโดดเด่นทั้งบนถนนเมืองและเส้นทางออฟโรดโตโยต้าผสานความเก่าและใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รถที่ทั้งมีสไตล์และมีสมรรถนะ ขุมพลังของ เอฟ เจ Cruiser สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน สี่ ล้อ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงบิดช่วงต้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยเฉพาะในการขับขี่แบบออฟโรด ช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด โดยใช้โช้คอัพที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การยึดเกาะและการควบคุมบนเส้นทางขรุขระทำได้ดีเยี่ยม ระยะความสูงจากพื้นประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วมาพร้อมระบบเลือกโหมดการขับเคลื่อน Multi Terrain Select ระบบ Crawl Control และ Diff Lock ที่ช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นหิมะโคลนทรายหรือทางหินชันๆ ภายในห้องโดยสาร Toyota เอฟ เจ Cruiser ปี สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานระหว่างความทนทานและความสะดวกสบาย ใช้วัสดุกันน้ำเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ลุยๆ แต่ก็ยังให้ความรู้สึกหรูหราในบางจุด แผงคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่าย ใช้งานสะดวกมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบอัปเดตแบบ โอ ที เอ และระบบนำทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีจอดิจิทัลหลังพวงมาลัยและเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล เบาะนั่งให้ความสะดวกสบายรองรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้อย่างดีเยี่ยม แม้ว่าตัวรถจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยเบาะหลังพับได้ และประตูท้ายแบบสวิงออกด้านข้างก็ให้ความสะดวกในการใช้งาน อีกทั้งยังมีราวหลังคาและอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์บนหลังคาหรือกล่องเก็บของเสริม ในด้านความปลอดภัย Toyota เอฟ เจ Cruiser สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นมาตรฐานซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อถอยหลังพร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและถุงลมนิรภัยรอบคัน Toyota เอฟ เจ Cruiser ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นรีดีไซน์แต่เป็นการแสดงออกถึงตัวตนขององค์การผจญภัยที่แท้จริง ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งสายลุยตัวจริง และคนที่มองหารถ เอส ยู วี ที่มีสไตล์เฉพาะตัว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จาก AutoXperience ช่องของเราคือแหล่งรวมความรู้และแรงบันดาลใจจากโลกของรถยนต์ ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้และไม่อยากพลาดรีวิวหรือข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่ AutoXperience ประสบการณ์รถยนต์ที่คุณสัมผัสได้